สวัสดีครับ ผมนาย Pavaret Ongloy รหัสนักศึกษา บี หก ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด เจ็ด นะครับ วันนี้จะมาสรุปความรู้ความเข้าใจในวิชา Unit Operation นะครับ วิดีโอที่สองทับเจ็ดนะครับ หัวข้อที่จะพูดในวันนี้ก็คือ ระบบผลิตน้ำใช้แบบการเติมอากาศนะครับ ทุกคนรู้จักวิดีโอที่แล้วนะครับ การเติมอากาศส่วนมากจะเกิดจากน้ำที่อยู่น้ำใต้ดินนะครับ เพราะว่าน้ำใต้ดินจะมีพวกแร่ธาตุสูงมาก จึงใช้ระบบการเติมอากาศเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในการกำจัดพวกแร่ธาตุ เรามาดูขั้นตอนกันของมันเลยนะครับ เครื่องเติมอากาศแบบขั้นบันไดนะครับ จากสไลด์เราที่พูดผ่านมาคือการเติมอากาศแบบขั้นบันไดนะครับ แบบนี้นะครับ แบบคือน้ำจะตกลงมาตกลงมาตกลงมาครับ เพื่อให้น้ำกับอากาศได้สัมผัสกันมากที่สุดนะครับ แบบนี้ก็เรียกแบบขั้นบันไดนะครับ เจอส่วนมากเจอในประปาหมู่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้องยกสูง หนึ่งถึงสาม เมตรนะครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับระบบขั้นบันไดคือตัวสาหร่ายนะครับ เรื่องกลิ่น แล้วก็เรื่องแมลงนะครับ สาหร่ายแบบนี้นะครับ พวกตะไคร่น้ำที่อยู่บริเวณนี้ครับ ดำๆที่ขึ้นนี่คือเป็นตะไคร่น้ำที่เกิดจากการที่มีแร่ธาตุสูงนะครับ เครื่องเติมอากาศแบบถาดหลายชั้น เรามาดูสูตรกันเลยนะครับ สูตรเกี่ยวกับการเติมอากาศนะครับ คือ C ส่วน C ส่วน ซี ศูนย์ นะครับ เท่ากับ E ยกกำลังลบ เค เอ็น นะครับ สูตรนี้ก็จะคล้ายๆกับ chapter ที่ผ่านมานะครับ คือแบบ plug flow นะครับ เรามาดูความหมายของแต่ละตัวเลยนะครับ C นี่คือความ F concentration นะครับ คือความเข้มข้นภายหลังการเปลี่ยนแปลงนะครับ C C ห้อยศูนย์นะครับ concentration นะครับ คือความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับ ส่วนค่า K นี่คือเป็นค่าคงที่นะครับ rate constant นะครับ ส่วนค่า N นี่คือ number of trays นะครับ คือจำนวนของ tray นะครับ tray ก็คือจำนวนของถาด ประมาณนี้นะครับ เรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาให้หาแบบน้ำใต้ดินนะครับ containing แปด มิลลิกรัม per ลิตรนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ มีคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำแปดมิลลิ แปด มิลลิกรัม per ลิตรนะครับ เป็น tray แบบ two two tray render นะครับ ทำงานสองอันนะครับ แบบขนานแบบนี้นะครับ two tray มีประชากรในหมู่บ้านนะครับ ห้าพัน ห้าพัน คนนะครับ Maximum Day Demand ความต้องการการใช้น้ำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แกลลอน เฉลี่ย ห้าร้อยห้าสิบ แกลลอนต่อคนนะครับ ต่อวันนะครับ มีค่า K ที่กำหนดให้มาคือ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ ข้อ the and the hydraulic load hydraulic load อยู่ที่ สาม จี พี เอ็ม นะครับ ต่อตารางฟุตนะครับเขาให้หาปริมาณคาร์บอนที่เหลือนะครับ ข้อหนึ่งเขาให้หาปริมาณคาร์บอนที่เหลือ ข้อสองเขาให้หาพื้นที่ของเทนะครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ให้เทมาตรงๆนะครับ จากสมการ C เท่ากับ ซี ศูนย์ เท่ากับ E ลบกำลัง เค เอ็น นะครับ ก็จะย้ายข้างสมการไปนะครับ C เท่ากับ ซี ศูนย์ คูณกับ E ยกกำลังลบ เค เอ็น นะครับ ซี ศูนย์ คือความเข้มข้นเริ่มต้นที่เขาให้มานะครับ ของคาร์บอนไดออกไซด์คือ แปด มิลลิกรัม per ลิตร E ยกกำลังลบ K ครับ K ก็โจทย์ให้มานะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามสาม N นี่คือจำนวนของตัวนี้เขาให้มานะครับ สาม คำนวณออกมาได้เป็น สองจุดเก้าเจ็ด มิลลิกรัม per ลิตรนะครับสำหรับโจทย์ข้อที่หนึ่ง มาดูโจทย์ข้อที่สองต่อไปเลยนะครับ โจทย์ข้อที่สองเขาพูดถึง the size size of the tray if the length to width ratio ขนาด ขนาดความ ความยาวนะครับ เขาให้เท่ากับ สองเป็นสองเท่าของความกว้างนะครับของ y นะครับ and meter to หนึ่งนิ้วเขาเราก็ให้ทำหน่วยเป็นนิ้วด้วยนะครับ นี่ครับจำถาดถาดเทนะครับ ความยาวตรงนี้เขาจะให้เป็น L เท่ากับ สอง ดับเบิลยู นะครับ เพราะว่าเป็นความยาวสองเท่าของด้านด้านกว้างนะครับ ดูขั้นตอนการทำครับ จากเกณฑ์ออกแบบ สาม Q คำว่า hydraulic loading นี่ก็คือจำนวนปริมาตรการไหลนะครับ หารด้วยพื้นที่ของตัวของมันเองเลยนะครับ ปริมาตรของการไหลเราหาได้จาก Q เท่ากับมีมีประชากรทั้งหมด ห้าพัน คนนะครับ ห้าพัน คน ความต้องการการใช้น้ำก็คือ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แกลลอนต่อวันนะครับ คูณกับ หนึ่ง ส่วน ยี่สิบสี่ คูณ หกสิบ นะครับ หนึ่ง วันนะครับ หนึ่ง วันมี อันนี้เป็น หนึ่ง วัน หนึ่ง วันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีนะครับ แล้วคูณ คูณ หนึ่งส่วนสอง ตัวนี้ เหตุผลที่ขึ้นคูณ หนึ่งส่วนสอง ตัวนี้ก็คือ ที่เขาบอกมาว่าเป็น อ่า two t นะครับ two t คือเป็นสอง เป็นน้ำมาอย่างนี้นะครับ ออกมาฝั่งนี้ ออกมาฝั่งนี้ครับ คือเป็นสองฝั่งช่วยกันนะครับ จึงต้องหารสอง แต่ถ้าโจทย์กำหนดมาเป็น three เป็น four นี้ก็เราก็ต้องหารตามจำนวนของจำนวนของถาดที่เขาต้องการหานะครับ คำนวณออกมาจะได้เป็น สองร้อยหกสิบ แกลลอนต่อนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของทั้งหมดที่ได้ก็คือ A เท่ากับ สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ หาร หารด้วย สาม นะครับ หาร สาม จี พี เอ็ม นะครับ เท่ากับ แปด แปดสิบหกจุดหกเจ็ด พื้นที่นะครับ พื้นที่ของการรับน้ำนะครับ ของการโหลด หรือเราจะมาเทียบให้มันเป็น ให้หน่วยมันเป็นลงท้ายด้วยนิ้วที่ลงตัวนะครับ ตัวอย่างนะครับ เปลี่ยน หนึ่งจุดหกสาม ฟุตให้ลงท้ายด้วยนิ้วนะครับ หนึ่งจุดสาม เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ฟุตบวกกับ หกสิบสาม ส่วนร้อยคูณกับ สิบสอง นิ้วเพื่อแปลงให้เป็นนิ้วนะครับ ตรงนี้จะออกมาเป็น แล้วก็ปัดตัวเลขให้ลงตัวครับ เป็น หนึ่ง ฟุตกับอีก แปด นิ้ว พอเราได้ หนึ่ง ฟุตกับอีก แปด นิ้วเสร็จแล้วเราต้องมาเปลี่ยนให้กลับเป็นฟุตนะครับ หนึ่งจุดแปด ฟุต หนึ่ง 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 ฟุต แปด นิ้ว เท่ากับ หนึ่ง ฟุตบวก แปด ส่วน สิบสอง จะเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ฟุตนะครับ เราก็มาใช้ในการคำนวณของตัวนี้ได้แล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ